ตัดภาพมาทางนี้แบบนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าเห็นทางยาเอื้อยเพิ่นกำลังสอนสวิง สอนกุ้งอยู่ <laughs> โอ้ได้อยู่บ่เอื้อยหมานอยู่บ่
จ้า
ว้าว อันมันเป็นหยังก็เป็นปลาบ่คือเป็นอันกุ้ง
เป็นกุ้ง กุ้งหอยไผ่แหละ
โอ
ปลาไม่ค่อยมีดอก
้ โดยหาอยู่หากินผู้ทั้งนั้นกับหมู่หมู่เจ้าบ่
อันใดนะ
ผู้
แม่นแม่น
เอ่อทั้งนั้นพายทรายเพิ่นทั้งนั้นเนาะเป็นเอ่อสอนเนาะทั้งนั้นเนาะ
เออนักก็สอนแห่
สอนมาพี่อยู่อ้ายบาทหนึ่ง <laughs> สอนมาพี่แน่ <laughs> พอได้กินกุ้งน้ำนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย หากินเที่ยงนี่บ่นี่
แม่น
อ่าโต คืออันว่าอองทั้งหน้าทั้งหลังอันว่าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออใส่หอย
โอ้ตัวนี้เป็นหอย หอยกับกุ้ง
ซักหาขามกันเรือของสองหน่วย
ใส่หอยใส่กุ้ง
โอ้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังก่อนี่
อันใด
บ้านนี่
บ้านหัวพาย
บ้านหัวพาย
แม่น
โอ้โมเมนหัวควันเนาะ <laughs> เออบ้านหัวพายโมเมนหัวควันพี่น้องเอ้ยโอ้ยสอน เอ่อน้ำตลอดปีแล้วบ่นี่บ่บ่วกบ่
ตลอดปี
อืมโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อบ้านหัวพายเมือง จำพรเนาะ
แม่น
แขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องมื้อนี้มา เอ่อเห็นทางเอ้ยเพิ่นสอนกงโก้กงโก้ยกองก้นก้นมันอยู่เอ่อมาโดดเห็นสอนกุ้งว่าซั่นเนาะ <laughs> กำลังว่าสิเข้าไปหาทางพ่อน้องต้น เนาะเอ่อเพิ่นเอ่ออยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ่อก็เลย ว่าสิเข้าไปหาเพิ่นอ้ายอ้ายศูนย์เนาะชื่อเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
เออพี่พี่น้อง <laughs> เอ่อมาพ่ออ้ายเพิ่นพอดีเอ่อกำลังสิไปใช้อ้ายทางเจ้า
มาแต่หับเอาเมียอยู่ตรงน้อย
อืมก็เลยมาเบิ่งเพิ่นสอนกุ้ง
มาเบิ่งเพิ่นสอน
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อยันว่าได้หลายยันว่าจะสิขอกินเนาะ
แม่น
พอได้กินแจ่วจักหน่อยนึงนี่นะพี่น้อง <laughs> เออเป็นหยังคือวนไปสิเอ้ย คืออันสอน วนให้กุ้งมันเข้าเนาะ
แม่น
แบบเฮาสอนไปเรื่อยๆนี่บ่ได้บ่
ได้คือกัน
<laughs> แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดวนไปวนมาได้พี่น้องเอ้ยหลักสูตรของอันการนั่นว่า สอนกุ้งเนาะอืมได้หลายอยู่บ่เบิ่งในขอเบิ่งแน่
โอ้บ่ได้ดอกหาละมาเด้อนี่
บ่
นี่ได้หน่อยเดียว
โอ้เต้นอันกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้คักแล้วคักแล้ว <laughs> ฟู อืม เอาเอาเอา หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านหัวพาย เอา ไปก่อนเด้อแสเอ้ยเด้อเอ่อเข้าไปหาอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะผู้พี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นอยู่ทางนั้น อ่าว่าจันก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่มาให้เพิ่นมื้อนี้อ้ายศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ทางนั้นก็ กำลังกึบอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> เออเอา ไปพี่น้องเอ้ยพูดแหละไปเฮือนของอ้ายศูนย์เพิ่นนำกัน อ่ะกะโอเค พี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้พ่อกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามารายงานตัวอยู่ใต้ต้น สะแบงเพลงกายคนเดียวเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาสายเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันก็ได้ อ่าเข้ามาแต่เช้าเลยเนาะหมู่บ้านอาลัน หรือว่าบ้านหัวผายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> พ่อทางยะเอื้อยเพิ่นเมื่อกี้นี่ เอ่อกำลังสอนกุ้งกองก้นก้นมันอยู่ อ่า หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเนาะ เอาเข้าไปทักทายทางอ้ายหนึ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดประสังอยู่เด้ผู้เดียวอ่าหันมาทาง ท้ายรถ พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่าวจันก็มีของมาฝากเราหลายอันพันแนวมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเครื่องอยู่ของกิน หลักๆก็เป็นข้าวเนาะ กระสอบใหญ่ พี่น้องเอ้ยอ่า ไปเนาะเข้าไป ถามไปไทยเพิ่นก่อนพี่น้องทางยาอ้ายเพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้เนาะจอดรถไปห่มพี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบรกเอาไปเลยเนาะ <laughs> อ่าน้ำไหลพี่น้องเอ้ย กล้าเข้ามา เนาะ อืมพี่ อ่าทางบ้านเฮือนซานของอ้ายเพิ่นก็เสียงตอก เด็กตะปูตุบตับตุบตับอยู่เนาะโอ้ย เฮ็ดไปสั่งอยู่เด้ <laughs> เอ่อสบายดีอ้ายสบายดีอ้าวพี่อันนาง หมาเพิ่นพี่น้องไอ้ทางนี้เนาะโอ้ย ใส่ อ่าเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้เนาะ
โอ้ยต่อขั้ว อ้าวขั้วเนี่ยมันหลุด
อื มเฮ็ดอังย่างเองยิ่งอยู่แท้อันนี้พี่น้องไอ้หัวก็ได้ เนาะ <laughs>
ไม่บ่งามเห็นรักมันแล้วนี่นะ
อืมเอาลักก็เฮ็ดแบบว่า อันนี้ซื่อๆนี่เนาะ พังพอได้แก้ไขซื่อพี่น้องเลยต้นไม้ที่เพิ่นบักออกตั้งแต่กี้พุ่นแหละ อ้ายเพิ่นจับใส่ ห่าง ปานเขียวตาพามก็บ่ปานบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อ ตอกตอกเบิ่งตอกเบิ่งซั่นเนาะอันอ้าผู้เพิ่นกำลังสิ เอามาแซมหัวนี่บ่
โดย
อืม อยู่ผู้เดียวคือเก่าบ่อ้าย
ผู้เดียวลูกชายเขาบ้าน
โอ้ยบ่เห็นหน้ากันจักเทื่อลูกชายนี่ก็ได้พี่น้อง
จักจักว่าอยู่วัดผู้จัก
โอ้
นี่น้ำจัวน้อย
เพิ่นอันเอ่อเฮ็ดเวียกอยู่บ่อยู่วัดมื้อนี้
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้โดย
วิทย์ลืมจะโทรมาวันลืมวัด เขาเฮ็ดคือคุ้มเจ็ด
อืมโดยโดยมามามาเสือเข้ามาห่มมาเงาก่อน แดดแต่เช้าแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออพี่อันนี้ก็เครื่องหมงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเราเนาะโอ้ยมามาสบายดีไอ้
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่าพบเจอกันอีกคือเก่ามื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามทางอ้ายอีกแล้วเนาะอ้ายหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> หมอยเอิ้นเด้ออ้ายศูนย์หมอยเอิ้นได้บัดนี้เนาะ
โดยโดย
<laughs> เอ่อเป็นนี่ได้ว่าคือว่ากำลังว่าสิไปวัดบ่
โดยกำลังสิไปซอยเวียกวัดนั่นแหละมันนี่ลงเท
อื ม
เทเขาเกตได้เดินวัด
โอ้พี่น้องเอ้ยพอดีแล้วว่าจันก็สิ เข้าไปมอบหมายงาน
โดยโดย
หรือว่ามอบเฮมอบทรายหรือว่ามอบปัจจัยจากแม่วันสุริเพชรเพิ่นอยู่
โดย
เพิ่นผากมาใส่หนี้ค่าเฮให้ทางวัดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะคือได้ยินมื้อนั้นว่า
โดย
วัดเพิ่นเป็นติดหนี้เฮอยู่ว่าซั่นเนาะ
โดย
ก็เลยว่าสิ
ติดนี่แห่เจ็ดล้านปลายโอ้
อืม โดย แม่นแหละก็เลยมื้อนี้ ว่าจันก็ว่าสิเข้าไปอยู่นัดทางรถเฮรถทรายเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
อ่าว่าสิถวายเฮทรายนำมื้อนี้ <laughs> เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
มีวิสังกินมื้อนี้
ด้วยลูกไปบุญคือบุญลำเลิกน้อยๆนี่เด้
อ๋อ
ที่ให้ลูกมา
โดย อ่าเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้ข้าว
โดย
โอ้ติบข้าวแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> โอ้ยมันห้างคือกับคนโลดอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อคนกับพอห้างข้าวก็ห้าง อ่าคืนนี้มันบ่หนาวบ่โทบ่อ้าย
บ่บ่บ่
เย็นๆอยู่
โดย
เนาะ อ่าหมุงรับหมุงนอนเพิ่นก็ได้ผ้าห่มผ้าแพรก็ มีล่ามพื้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คือคือต่ำแต่ก่อนแต่ก่อนคือสูงกว่านี้
สูงแล้วขุดดินขึ้นแล้วมันต่ำแล้ว
อ๋อเฮาอันคูณตัวนี้ขึ้นมาเนาะ
เอาคูณตัวนี้ขึ้นเด้
เอ
พี่
อ
ตะกี้ห้างไก่พี่
<laughs>
คูณหัวมันสูงเป็นจะเข้าหกเจ็ดสิบเซน
เออต่ำลงบัดนี้เนาะ
เลย
เอ่อผู้ดีแลซำนี้ก็ขึ้นง่ายลงง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะบันไดสามขั้นอันนี้มุงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่
โดย
ผู้หวดเราก็ได้พี่น้องเอ้ยหม้อก็จนเกรียม
รู้
เดือมมองมอง ปาดโธ่
นี่ตัวข้าวครัว
<laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซั่นอ้ายบ่เว้าหลายอย่ากันห่างย่านว่ารถเพิ่นท่าเนาะไปเอาข้าวของอยู่
โดยโดย
ในรถของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยบ่าวจันมีของมาฝากมื้อนี้เนาะ อืม อ๊บ
พอดีย่าวัดโทรมาหาแบดเบิร์ด
<laughs>
โทรให้โทรบอกเจ้า
อ่ะโดยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้แหละอ้ายอ่าแบกเอาเข้าพี่น้องเอ้ยครับอันเพิ่นเห็นเจ้ายังบ่ทันมีกระถางน้ำว่าซั่น
โดย โดยโดย
พอได้ตักน้ำขึ้นมาใส่ถังไว้อาบไว้หยังหั่นแหละเนาะเอามาให้สองถังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
โดย โดย เขามองขอบใจน้ำสวัสดิ์แม่สวัสดิ์เพชรแล้วช่วยลูกช่วยหลานช่วย น้องช่วยนุ่งเนาะ
<laughs> โดย
เออ
แม่วันเนาะชื่อเพิ่น
แม่วัน
แม่วันสุริเพชรเนาะ
แม่วัดสุรเพชรเขามองขอบใจแล้วกับเพิ่นช่วยเหลือ
โดย
ในวัดในว่า ก็ดีอกดีใจ
โดย
ให้เพิ่นก็สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงแรง
โดยมันยืนมันยืนเนาะ
เฮ็ดหยังได้หยังก็ให้มันยืด ชอบคุณมันขึ้นแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกหลานก็
ไปซะขึ้นไปอันเอาไว้เถียงเจ้าผู้แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนเจ้าผู้แหละเนาะเอาเอาแบกเอาเข่าเลยอ้ายเนาะเดี๋ยวจึงกลับมาเอาอีกพี่น้องเอ้ย ปึ๊บอ๋อโต อ่าเอามา จึกจัก เอ็ด กินช่องชินลนเติบแท้ไอ้นี่ เนาะกระสอบบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออสองคนเดียวสองคนกินเนาะ
โดย
อ่าผู้ ไปพี่น้องเอ้ย อ๊บ อ่าพี่น้องเอ้ย ตัดน้ำมักจับแล้วก็เฮ็ดหัวอันประตูเข้าเจ็บเจือนกว่าไอ้
เป็นน้ำครับ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮึบ อ๋อโธ่ระวังเด้เถียง นาน้อยฮักเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจะไปอันไอ้เอาอันกระทัง มาเด้อ อ่า ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย อ่าฮ้อนอยู่แต่ว่าลมมื้อนี้เนาะสิเย็นๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับครอบครัวของอ้ายหนึ่งหรือว่าอ้ายศูนย์เฮานี่ก็ถือว่า ดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเราก็ได้ พบพ่อเราตั้งแต่ สองปีผ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่ามีแม่วันสุธิเพชรเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย ทางที่ทางทางนี่ก็ เป็นของทางเอื้อยถือว่าพี่ใจดีจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผ่านทางช่องของบ่าวบุญวันป่า ก็ถือว่าลืมชื่อเสียงเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยหล่นนานแหละเนาะ อ่าก็ถือว่ากว้างขวาง อ่าใหญ่ อยู่ได้แหละส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น แม่วันเพิ่นจ้างรถ ยู่ดินมาถมให้เราพี่น้องเอ้ยเพียงต้มม่อมอยู่บัดนี้เนาะ อ่าแต่ว่าก็ยังบ่ทันมีผลปลูกยังเกิดขึ้น เอ่อ เราก็เลี้ยงไก่คู่เข้าไปนำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ไก่สะ เราว่าเนาะมันบ่มีหัวต้องซื้อคำว่าสิเฮ็ดก็ต้องซื้อ อ่าตะนางอ้อมไว้ข้างในพี่น้องเอ้ยมันจึงปลูกได้เนาะ จังซั่นปลูกบ่ได้แล้วข้าวของนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย เนาะ มาเอามาเอามา ใส่วางอันลงลุ่มเลยแหละตัวนี้เนาะอ่า อ่าเป็นไข่พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้หมอหำน้อยเพิ่นก็เฮียนคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นเพิ่นแต่ลนแต่อันนั้นเป็น น้ำปลาปลาเด็กแป้งนัวอยู่หั่นครบบ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เอาไปไว้อยู่สวนเจ้าตัวนี้เนาะไปไปเบิ่งอยู่หั่น อืม มันสิกุ้มอยู่บ่น้ำเจ้าในเดือนห้านี่พี่น้องเอ้ยก็สิได้อยู่ดอกเนาะ
ยังกล้องเลย
ขุด ขุด เอ่อมันเพราะว่ามันออกเลยพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โต เอ่อหาหัวสิงคงสิงไข่อ้ายมาปลูกไว้เด้อ มีอยู่บ่นำหาคอน้ำเพิ่นมาซักไว้น้ำหมู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่ายังบ่มีไม้ปูเนาะบ่อนเจ้าอาบน้ำเนาะ ต้องหาไม้มาห้องแล้วจัง อาบน้ำอาบในอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหั่น ว้าสันกิ่งดิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่กล้าส่องได้พี่น้องเอ้ยหัวใจตกว่ำว่ำ <laughs> เออเลิกเนาะ อืม หมักล้อนี่บ่ได้ใส่บ่
ถ้าใส่บัดโกย
อืม
มันกระเทินละ
<laughs> มันก็บ่ได้นักปานใดเนาะ
โดย
นี่หมักล้อว่าจันซื้อมาให้อยู่พี่น้อง แต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะ ดึงมึงอยู่อ้ายเจ้าตัก ตักพอได้อาบแต่ละมื้อเนาะ
โดย
พากันตักออกมาใส่กระถางไว้เด้อบาดนี้
โดยโดย
อาบน้ำอยู่นี่พี่น้องหาหัวสิงคงสิไข่อันนี้ก็มันบ่มีแนวขังเนาะไก่เข้า มันก็เลยเฮ็ดให้บ่มีผลปลูกหยังเลย น้ำใสคักนะ
ปีดกับ เบี้ยหงชักเลย
อืม หมักหุ่งปลูกหมักหุ่งเนาะปลูกต้นหมักม่วง พอได้มันห่มมันเงาเนี่ยพี่น้องเอ้ยแดดเด้ ครับพี่ อ่ะโอเคแหละพี่น้องเอ้ยสำนี้ก็เนาะ อืม ไปซะเนาะไอ้เผายันว่าเพิ่นรถเพิ่นท่าทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยเตรียมตัว
โดยโดย
ไปน้ำเฮาก็ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดพี่น้องเอ้ยขอให้อ้ายเพิ่นอดใจรอหน่อยนึง เนาะเพราะว่า ทางแม่เพิ่นก็อยากเอาวัดก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อซอยวัดซอยว่าก่อน อ่าส่วนบ้านเฮือนซานหรือว่าที่ทางของ อ้ายเพิ่นเดี๋ยวจังว่ากันอีกว่าซั่นเนาะเอาอยู่วัดก่อนเพราะว่าวัดเพิ่นก็กำลังกุบกันอยู่ว่าซั่นทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ่อเก็บไว้ดีๆเด้อบ่มีคนลักบ่
บ่
<laughs> เออเนาะมาแล้วบ่เห็นกระเป๋าเข้าแล้วโย่
บ่ไรดอก
<laughs> เอาเอาไปยังต้มไว้ข้างนี้ยันไก่ซับพี่น้องเอ้ย โอ้กินโดนเติบแล้วนี่เนาะ อ่าต่อ เออเอาผ้า ผมผ้าแพรตุ้มไว้ก่อน อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่วัน สุริเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเศสเนาะมอบหมายทางวัดจันทร์เอาข้าวเอาเครื่องอยู่ของกินมามอบให้ทางอ้ายศูนย์พี่น้องเอ้ยแล้วก็พร้อมทั้งมอบหมายให้เข้าไป อ่าเทลานวัดมื้อนี้เนาะอ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งบรรยากาศพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่าแขกคนเพิ่นสิมาลอยลายส่ำใดเนาะปกติจักคนอ้าย
ฮะ
อันหน่วยหนึ่งจักคน
อีกตามเขาลงมาได้
โอ้บางคนเพิ่นก็บ่มาเนาะ
เลย
บางคนก็มาว่าซั่นซะพี่น้อง
บางคนก็เสียเงินเอา
อื
ผู้บ่ลง
ม ซอยโมเป็นเงินเป็นนั่นเอา
โดย
บ่ได้ซอยเหือซอยแห้งก็ได้เนาะ อ่า ไปสะพี่น้องเอ้ยเนาะขอลำลาก่อนคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน สุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาหับมาชมคลิปของบ่าวจันอยู่ในตอนนี้เนาะบ่าวจันก็ขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าต้นสะแวงพี่น้องเอ้ยต้น อ่าต้นซาดเนาะหมักหมักยางพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้น ทางฝั่งไทยเอิ้นหมักยาง ต้นหมักยางหรือว่าต้นซาด อ่าเป็น อ่าสายพันธุ์เดียวกับต้นสะแบงอะไรว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะลมห้วยห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบรรยากาศแบบ อยู่ไร่อยู่นาเนาะสงบได้พี่น้องเอ้ยคักอยู่เนาะเหมาะอยู่กับการแบบผ่อนคลายสมองเนาะแต่ว่าจันนี่ มัก แบบในเมืองเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มักความวุ่นวายในนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นคนขี้ย้านว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะไปพบพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี เนาะบัดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
บ่บุญบ่ได้มาบ่
บ่ได้มามื้อนี้มาคนเดียวไอ้